อาจารย์ปานเทพเปิดหน้าใครเป็นใครขบวนการที่เกี่ยวข้องร่วมกันปกปิดคดีหนึ่ง เอาละสิ อาจารย์ปานเทพเผยให้ดูเลยภาพตัวอย่างใครเป็นใครในขบวนการที่เกี่ยวข้องหรือร่วมกันปกปิดคดีหนึ่ง ชาวเน็ตแห่ซูมกันสนั่น จากที่ก่อนหน้านี้อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีแตงโมนิดานักแสดงสาวที่เสียชีวิตจากการตกเรือสปีดโบ๊ทซึ่งอาจารย์ปานเทพได้กล่าวถึงขบวนการปกปิดคดีนี้ว่าเกี่ยวข้องกับกว่า 200 คนรวมถึงนักการเมืองและบุคลากรหลายวงการซึ่งขณะนี้เริ่มมีคนสารภาพแล้ว จากนั้นอาจารย์ปานเทพยังได้เปิดแชทที่แตงโมนิดาได้คุยกับแอนนาเพื่อนของเธอว่าแตงโมตอบข้อความกลับแอนนากี่โมงกันแน่ข้อมูล ที่ถือว่าสำคัญและยังต้องรบกวนให้ทุกท่านช่วยกันหาความจริงต่อไปเหตุการณ์วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ว่าแตงโมตอบข้อความอินสตาแกรมกลับแอนนาไม่เหมือนกันทั้งตัวข้อความและเวลาตอบกลับนอกจากจะมีคำถามแรกที่ว่าใครเป็นคนตอบเพราะโทรศัพท์มือถือแตงโมขึ้นสัญญาณเหมือนปิดมือถืออยู่หรือเข้าโหมดขึ้นเครื่องบินไม่รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่คำถามที่จะเป็นการบ้านวันนี้คือแตงโมตอบกลับเวลาเท่าไหร่กันแน่ หนึ่งในรายการโหนกระแสเปิดหน้าจอโทรศัพท์ของแอนนาระบุว่าแตงโมตอบกลับข้อความเวลา 21:56 น.ว่าได้ได้แป๊บแป๊บ 2 บางรายการนำแชทภาพคล้ายดันแต่ไม่เหมือนกันว่าแตงโมตอบกลับข้อความเวลา 22:21 น.ว่าแป๊บแป๊บถ้าเป็นคำตอบเวลา 21:56 น.เป็นคำตอบที่ถูกต้องก็จะเป็นเวลาสอดรับ กับถ่ายภาพคู่ระหว่างกติกกับแตงโมทำให้เชื่อว่าแตงโมเป็นคนตอบกลับและยังมีชีวิตอยู่ในเวลานั้นถ้าเป็นคำตอบเวลา 22:21 น.ก็จะเป็นเวลาที่อยู่ระหว่าง2คลิปในมือถือแตงโมกู้จาก iCloud เวลา 22:18 น.กับเวลา 22:22 น.ในซอยจรัญ 92 ซึ่งอาจแปลความได้หลายอย่าง ล่าสุดอาจารย์ปานเทพได้เปิดหน้าบุคคลซึ่งอาจารย์ปานเทพระบุว่าภาพตัวอย่างใครเป็นใครในขบวนการที่เกี่ยวข้องหรือร่วมกันปกปิดคดีหนึ่งซึ่งที่สุดแล้วมันอาจจะมากกว่านี้นะครับรู้นะว่านักเรียนจะซูมซึ่งภาพนี้มีคนเข้าไปกดไลค์กว่า 2.6 หมื่นคน ขอบคุณที่นิวค่ะ